ทิ้งทิ้งบอกชื่อร้านหยังเกาะทิ้งทิ้ง
ทิ้งทิ้ง
ศรีวิไลเนาะแถวศรีวิไลเนาะ
ทิ้งทิ้งท้อทงท้อทงท้อทง
ไก่โทรภาพ สบายดี มื้อนี้มากินเลือดแปลงเป็ดอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เด้อค่ะ วังเวียงเมืองศรีวิไลค่ะ แถวโทรภาพ ร้านทิงทิง เป็นแต่แซ่บแต่แซ่บแหม่ซิมเบิ่งดู แซ่บแฮง เลือดแปลงเป็ด
สวัสดีครับพี่น้องอยู่กันอย่างกับลุงป้าหลับเป็น
มาเล่าลองกิน
สบายดีร้านทิงทิงปิ้งเป็ดนะครับ อยู่ข้างๆสถานีโทรคม
อืม
ร้านทิงทิงปิ้งเป็ด ทิงปิ้งเป็ด
อืม
นะครับพี่น้อง
แถวศรีวิไล
มากินเลือดแปลง
นครหลวงเวียงจันทน์
มาฟังเล่าถ้าผู้ใดผู้ใดกินเลือดแปลงแสดงว่ามาบ่ฮอด
เบิ่ง เลิศบ่
ก็อยากแห้ง
เลือดแปลงเป็ดแซ่บกว่าเลือดแปลงหมูเด้อจะบอกให้
รู้เลย น้ำจะ
อืม
กินเลือดแปลงเป็ด
เครื่องสุกหมด มันสุก เลือดกะ สุกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมีการผสม กับน้ำซุป อืม ล่าล่าลองกินเลือดแปลงเป็ด บีบบักนาวใส่จั่งซี้ล่ะ เขาสิมีผักให้แบบนี้คนละจาน แบบนี้เลย อืม สด เลิศเลิศนะ
แรงข้าว
อืม แล้วก็สิมีผักหลายๆจิ้มกับกะปิ แบบนี้ ค่ะอืม มาแล้วยามใดถ้าบ่ได้กินเลือดแปลงเป็ดเนี่ย นอนบ่หลับ <laughs> มันแซ่บอีหลีค่ะ บ่คาว
เป็นน้ำมัน
เลือดแปลงเป็ดนี่สิบ่คาวเดะ สิรู้สึกว่าโอเคกว่า เลือดแปลงหมูพู้นล่ะ แล้วก็แซ่บ อืม อืม คักๆนะ มากันหลายคน
มีหลากหลายเมนู
เปเล่หน้าแปลก
รสชาติ
สาวอีทคำหล้า แล้วก็ลุง
ปิ้งเป็ดลาบ
นภา
ก็
ร้านยายดีอือ แบบนี้เลย
ก็จะ นี่
ร้านทิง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 เพิ่นน่ะ
ครับ ต้อง
เป็นร้านใหญ่ๆกว้างๆเธอเห็นบ่ข้างหลังน่ะ อืม เปิดพุ่นละสี่โมงแลงฮอดสี่ทุ่มห้าทุ่มหกทุ่มเที่ยงคืนพุ่นละ อืม บรรยากาศดีดี ร้านกว้างดี ทางหน้าเขาเจ้าก็สิขายเป็ดเลยปิ้งเป็ด ให้ผักหลายบ่บ่อั้นบ่จุก บ่อั้นบ่จุกอะเต็มที่อะ จุกจุก มาเที่ยวลาว โดนๆมาเทื่อกะ กะเสพ วัฒนธรรมวิถีลาวหั้นล่ะเถอะค่ะ มักแหม มันคัก อืม ใส่หอมหลายๆ ใส่บักถั่วเข้าไป บ่คาวบ่กุยเดะ เขาสิมีสูตรวิธีเฮ็ดของเขาหั้นล่ะที่เราบ่รู้น่ะเราบ่รู้คือกัน อืม แซ่บๆแหม อืม กรอบดีดี พนักงานอยู่ร้านก็ใจดีทุกคน ยิ้มแย้มแจ่มใสซะเหลือเกิน แซ่บลงมาเด้อค่ะร้านถิงถิง แถวศรีวิไล เปิดยามแลง อืม สด บักถั่วคือเป็นบักถั่ว เลิศ นี่มันแซ่บ แซ่บคักไหม เขาเฮ็ดดีดี อืม ไป ไปค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย